การทำงานแล้วกัน หรือการทำอะไรสักอย่างเนี่ย ผมว่าทุกคนนะต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว นะครับ เหมือนพี่กบเองก็มันผ่านปัญหามาเยอะเลย เราก็ค่อยๆเลือกทำอะไรที่ว่า อะไรที่ตัดออกได้ก็ตัดนะก็ตอนหลังก็คือมาทำสวน ทำปลูกทุเรียน เมื่อก่อนปลูกลำไยแปลงนี้ปลูกลำไยทั้งแปลงเลยปลูก300กว่าต้น มันก็มีปัญหาเจออะไรครับ ค้างคาวตี อย่างอื่นดีหมดเลยนะฮะทำออกผลผลิตดีมาก แต่ว่าค้างคาวมาตีร่วง แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องค้างคาวเอาไม่อยู่จริงๆ ยอมรับยอมแพ้ พี่กบแพ้เลยนะยอมแพ้เลยว่าค้างคาวเอาไม่อยู่จริงๆ ก็เปลี่ยนมานะฮะปลูกตอนนี้ก็ปัจจุบันก็ปลูกทุเรียน ปลูกทุเรียน ก็มีปัญหานะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่ต่ำ พี่กบก็ต้องมาถมที่ต้องมากว่าจะได้ปลูกนะ ใช้เวลาในการ เก็บเงินนะลงทุนมาลงทุนในการขุดสระขุดอะไรต่างๆ เตรียมที่ ไม่มีตังค์ติดตัวนะนั่นคือปัญหาของผม ผมไม่ได้กู้ใครมา แต่ผมสร้างนะหารายได้ จากช่องทาง ส่วนใหญ่จะเป็นโซเชียลนั่นนะครับ ก็มีโอกาสในการที่ ได้ทำการค้าได้ขายอะไรต่างๆก็เก็บเงินมาก็มาสร้างสวนโดยที่ผมเริ่มต้นจากทุนน้อยมาก แต่ปัญหาใหญ่มันก็คือการจะทำสวนทำอะไรมันลงทุนเยอะนะเพราะนั้นมันต้องใช้ หาไปทำไปนะแล้วก็ทำสร้างไปค่อยเป็นค่อยไปใจร้อนไม่ได้ เพราะเราก็ไม่อยากเป็นหนี้ใครแต่จริงๆไม่ใช่ว่าไม่เป็นหนี้นะเป็นหนี้ก็มีนะครับแต่ว่า ก็ การไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐก็จริงแต่ว่าคนที่เป็นหนี้มองอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีเครดิต <laughs> เครดิตดีก็เป็นหนี้ แต่เราก็ไม่หนีหนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่กบปลูกเนี่ยตอนนี้ชุดนี้คือ กบชายน้ำพี่กบก็ปลูกแถวนี้ตรงนี้ที่ต่ำมากนะฮะก็ยกโคกโคกก็ยกไม่ได้เยอะนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีทุนน้อยเราถมที่ได้ไม่ดีก็บางจุดต้นบางต้นก็โตเล็กไม่เท่ากันนะแต่ต้นนี้คือต้นที่โตที่สุดนะพี่กบให้เพื่อนดูเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้ของพี่กบสวยทุกต้นนะมันมีข้างในนู้นต้นเล็กอยู่นะก็ยังต้องเปลี่ยนบางต้นก็เปลี่ยนเป็นกบพิกุลอะไรเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนเป็นน้ำดำบางต้น แต่ถ้าเราถมทำพื้นฐานได้ดีเท่ากันเนี่ย มันก็จะงามแบบนี้อันนี้คือกบชายน้ำปีนี้ โฉบสารแล้วสะสมอาหารไป4รอบก็รอตอนนี้ก็มาเจอปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเจอฝนบ้างอะไรบ้างนะครับอากาศมันยังไม่ เปลี่ยนเป็นลักษณะแบบว่า อากาศมันไม่แห้งโศกนะเพราะว่าความชื้นมันมาแล้วแต่สะสมอาหารไปแล้วแต่พี่กบก็มีความมั่นใจว่า ถึงเวลามันก็ต้องมาดอกนะครับ ผมไม่เคยเห็นนะทุเรียนแปลงไหนที่ปลูกแล้วนะแล้วไม่ออกดอกเลยมันต้องออกแน่มันจะช้าอยู่หรือเร็ว นะก็อยู่ที่ มันมีเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องดวง ทำใจให้ได้พี่กบก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าปัญหาอื่นที่เจอมาเยอะมาก การทำแล้วเจอปัญหาเนี่ยคือคนทำงาน นะ ทุกปัญหามีทางออกมีทางแก้เสมออย่าลนลานนะเพื่อนครับใครที่ตอนนี้เวลานี้นะในภาคตะวันออกนะครับบางคนในโซนเขาชะเมาระยองอะไรต่างๆเนี่ยมันเพิ่งมีดอกมาบ้างนะบางคนก็เริ่มมีบางคนก็ยังไม่มีชัดเจนอะไรต่างๆดูคนนู้นดูคนนี้เขามีดอกแล้วเราก็ทุรนทุรายกระวนกระวายนะฮะว่าทำไมของเราไม่ออก มันต้องดูปัจจัยอย่างอื่นด้วยเช่นหนึ่งพื้นที่เป็นยังไงนะ อยู่ในที่เนินนะอยู่ในที่เขาหรือเปล่านะครับหรืออยู่ในที่ต่ำมาถมที่หรือเปล่าเราต้องดูพื้นฐานที่มาอดีตเป็นยังไงฮะอดีตคือเป็นตัววัดปัจจุบันนะครับเราทำในอดีตมายังไงนะพื้นฐานของเรามายังไงนะปัจจุบันนี้มันก็จะส่งผลในปัจจุบันนี้ นะครับเพราะนั้นเราต้องรู้ว่าตัวเรานะครับเริ่มต้นมายังไงถ้าเรามาทำทุเรียน เราก็ต้องเป็นการที่เราต้องยอมรับความเสี่ยงยอมรับปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นแน่นอน ถ้าเราไม่ปลูกทุเรียนก็ไม่เจอปัญหาแบบนี้แต่ถ้าเราปลูกทุเรียนเราก็ต้องเจอปัญหาหนึ่งก็คือการจัดการนะฮะอะไรต่างๆอันนี้ก็คือเราต้องยอมรับได้แล้วก็อย่าซีเรียสนะอย่าไปซีเรียสกับมัน ถ้าเรา เขาเรียกว่า ทำพอประมาณพี่กบใช้คำว่าทำพอประมาณอย่าทำเกินตัวอันนี้พี่กบพูดหลายครั้งแล้วนะทำอะไรก็อย่าทำเกินตัวอย่าทำแบบเรียกว่า โอ้โหโอเคทำได้ทำลงทุนเกินตัวมันได้ก็ได้เยอะแต่ถามว่าชีวิตเราอ่ะ กินแค่ข้าววันละ3 มื้อเท่านั้นเอง นะครับถ้าคิดมุมใหม่เหมือนพี่กบเนี่ยพี่กบเปลี่ยนมุมใหม่เลย ไม่รวยมากแต่ขอให้เราอย่ามีความกังวลมาก เวลาเราทำอะไรกังวลมันจะเกิดความเครียดพอเกิดความเครียดมีเงินมันก็สามารถป่วยได้ เพื่อนก็สามารถป่วยได้เพราะนั้นเราปล่อยวางบ้างพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องปล่อยวางให้เป็น อันนี้คือของพี่กบเองก็ไม่ซีเรียสเลยนะครับปัญหามีเยอะแยะเลยแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งเครียดกับไอ้สิ่งเหล่านั้นหนึ่งเราแก้ได้แก้เองถ้าเราแก้ไม่ได้เราหาที่ปรึกษา ที่ปรึกษาก็ใช่ว่าเก่งจนแก้ได้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะครับบางครั้งมันมี เขาเรียกว่าเหมือนดวงอ่ะพูดง่ายๆนะโอ้โหกำลังจะออกดอกแล้วฝนตกหนักมามากหรือลมมาอะไรต่างๆนะฮะแดดไม่มีอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันควบคุมไม่ได้ก็ถือว่าเป็นดวงแล้วกันตรงนี้ นะ แต่ถ้าบางอย่างเราแก้ไม่ได้นะที่ปรึกษาหรือโค้ชผู้แนะนำปรึกษาให้คำแนะนำช่วยเหลือไม่ได้บางครั้งต้องรอ เวลามันจะตัวแก้ปัญหาให้เรา เพราะนั้น ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกทางแก้บางทีอยู่เฉยๆมันแก้ปัญหาโดยปริยายเลย ขอให้เรารู้ตัวเรานะครับเพื่อนๆเรา รู้จักตัวเราไม่มีใครดีรู้ดีเท่าตัวเองว่าตอนตัวเองตอนนี้ นะควรจะวางตัวยังไง ควรจะยืนอยู่ในจุดไหนควรจะปรับตัวเองไม่มีใคร มาพูดหวานคำล้อหวานล้อมอะไรต่างๆแล้วเราจะดีขึ้นได้ถ้าใจเรานะนี่ลึกๆแล้ว เรา ไม่เข้าใจตัวเองเราต้องเข้าใจนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เป้าหมายเราคืออะไร นะเหมือนพี่กบเอง สวนนี่จริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้เต็มที่แบบเช้ามาต้องมา โฟกัสว่าจะต้องนู่นนี่นั่นนะดูที่พี่กบปล่อยหญ้ารกมากเลยทั้งที่ โฉบสารและกักโศกไปรอบหนึ่งแล้วแล้วเจอฝนก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นการทดลองออกก็ดีไม่ออกก็ดีฮะทุเรียนแค่3ปี นะตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเร่งร้อน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพี่กบถึงหันมา โฟกัสธุรกิจแอมเวย์ใช้ปุ๋ยนิวทริแพลนท์ นะเพราะว่านี่คือพี่กบคิดว่าพี่กบควบคุมได้ง่ายกว่าการที่ไปใช้ปุ๋ยมั่วตามท้องตลาด บางทีมันมั่วฮะเจ้านั้นอย่างหนึ่งเจ้านี้อย่างหนึ่งแบรนด์นั้นอย่างหนึ่งปนเปกันหมดนะมันไม่สามารถควบคุม ธาตุอาหารที่เราต้องการในสวนทุเรียนได้ชัดเจนพี่กบหันมาใช้นิวทริแพลนท์ของ แอมเวย์ ทุกอย่างเลยนะครับ มันแค่ชักเข้าชักออกตัวไหนช่วงไหนจังหวะเวลาไหนเราชักตัวไหนเข้าชักตัวไหนออกนะครับก็ซื้อมานะฮะบางอย่างยังไม่ใช้ก็ไว้ก่อนนะฮะแต่ถึงเวลาช่วงหนึ่งมันต้องใช้เช่นตัวทำใบ3000ตอนนี้ยังไม่ใช้เดี๋ยวรอมีลูกมามีหางแย้ลูกเป็นหางแย้แล้วนะครับอาจจะต้องใช้3000อาจจะต้องใช้สังกะสีช่วงนั้นช่วงนี้อาจจะต้องใช้0028 48 18สะสมอาหารแคลเซียมโบรอนแอปซ่าต้องใช้ทุกช่วงอย่างนี้ยกตัวอย่างแล้วซื้อแอปซ่าไปซื้อน้อยทำไมล่ะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นมี5ลิตรแถม1ลิตรตอนนี้โปรโมชั่นขยายนะครับแล้ว3แกลลอนแถม1แกลลอนอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องใช้ตลอดนะอย่างพี่กบพูดหลายครั้งแล้วนะชาวสวนเนี่ย ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้มากที่สุดนั้นคือยาจับใบแต่แอปซ่ามันทำหน้าที่เหมือนยาจับใบและดีกว่ายาจับใบด้วยซ้ำไปเพราะนั้นพี่กบสต็อกแอปซ่าไว้ก่อนตอนนี้นะครับขอให้มีแอปซ่านะวันนี้พี่กบทำสารทุเรียนเห็นไหมใบพี่กบก็พอใจนะครับไม่ใช่ต้นนี้ต้นเดียวนะต้นที่ทำสารเนี่ยใบดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นนกหยิบหมอนทอง หนามดำแล้วก็นวลทองจันทร์นะฮะ พอใจนะครับ เราค้นหาสิ่งดีๆให้เจอในสวนเราเราค้นหาให้เจอในสิ่งดีๆในงานที่เราทำแล้วเราจะมีความสุขแล้วเราจะไม่เครียด ชอบใจนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีอะไรสอบถาม อยากจะมาร่วมนะการเป็นทีมพี่กบชุมชนสังคมกับพี่กบในการใช้ผลิตภัณฑ์ NutriPlant MA ก็ติดต่อพี่กบเบอร์โทรใต้คลิปนี้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ